สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงในวันหยุดสบายๆ วันอาทิตย์แบบนี้นะคะ เราเจอกันเที่ยงครึ่งกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Weekend นั่นเองค่ะ วันนี้มาเริ่มเรื่องแรกกันด้วยเรื่องราวของคุณแม่ภนิดานะคะ ที่เผยถึงหลักฐานเด็ดระบุชัดนะว่าแตงโมเสียชีวิตบนบกไม่ใช่ในน้ำค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปร่วมพิธีเก็บอัฐิของแตงโมที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้กันก่อนค่ะ
ถึงเรื่องคดีความจะยังไม่จบแต่พิธีทางศาสนาเมื่อวานนี้ ทางครอบครัวของนักแสดงสาวผู้ล่วงลับแตงโมภัทรธิดา ทั้งคุณแม่ภนิดา พี่ชายต่อยดายศ รวมถึงญาติทางฝั่งคุณพ่อโสพล ก็ได้นำอัฐิของแตงโมเข้าประกอบพิธีนมัสการและปิดศาลา โดยนำตลับอัฐิเข้าบรรจุในช่องเก็บอัฐิหมายเลขเก้า ณ คริสตจักรเมโทดิสต์รังสิต โดยไว้เคียงข้างกับช่องเก็บอัฐิหมายเลขสิบของคุณพ่อของสาวแตงโม ที่เสียชีวิตไปเมื่อสองปีก่อนค่ะ
เมื่อกี้ได้ไปจับ ที่กระดูกเขาอะนะคะในโถอะ แล้วก็บอกว่าขอให้เขาอยู่บนสวรรค์ยังมีความสุข เพราะว่าน้องขึ้นไปเนี่ยน้องตอนนี้น้องมีความสุขกว่าทุกคน ที่มีชีวิตอยู่ตอนนี้แล้วมาเยี่ยมคุณแม่บ้าง อยู่ที่โถนั่นแหละตอนนี้หัวใจคุณแม่ต้องไปอยู่ที่โถที่จะเอาไปไว้ที่บ้านเนี่ยนั่นก็เป็นกระดูกน้องโม ค่ะแล้วถ้าคิดถึงก็มาหาที่นี่ เพราะว่าวันสุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ยที่ได้เห็นก็คือวันที่คุณแม่แต่งตัวให้เขาเมื่อวันเผานั่นแหละเห็นได้เห็นว่าน้องปกติ เหมือนเดิมสวยเหมือนเดิมไม่ได้เป็นคนอวบคนอ้วนอะไร
ส่วนเรื่องคดีความคุณแม่ภนิดาพร้อมเดินหน้าพิสูจน์ความถูกต้อง เพราะมั่นใจกับทีมทนายชุดใหม่ ส่วนหลักฐานชิ้นสำคัญในมือถือของแตงโมที่บังแจ็คกู้คืนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณแม่ภนิดาลั่นพร้อมเปิดในศาลทีเดียวค่ะ
มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าถูกทางละ
การประสานที่จะส่งโทรศัพท์มือถือคืนกลับมาให้คุณแม่หรือยัง
คุยแล้วค่ะคุยกันแล้วจะส่งค่ะจะส่งเร็วๆนี้ล่ะแต่บอกไม่ได้นะว่าส่งไปให้ใคร
อ๋อไม่ได้ส่งให้คุณแม่
ไม่ไม่ค่ะเพราะว่าเราก็ต้องกลัวอันตรายด้วยกลัวของหายด้วยถ้าก็ที่ว่าใครเรียกเงินใครคุณแม่เรียกเงินเขาหรือเขาเรียกเงินคุณแม่อะไรเนี่ยไม่เคยมีสักบาทเดียวนะคะเราไม่ได้ใช้เรื่องเงินเกี่ยวข้องเลยเป็นคนช่วยคนนะ คนที่ลำบากเนี่ยเขาช่วยเลยนะคะช่วยเป็นเงินทองเลยนะ อยากได้เท่าไหร่บอกมาเดี๋ยวผมช่วย เขาพูดอย่างนี้เลยเขาก็ถามคุณแม่ว่า คุณแม่ผมจะช่วยเงินนะถ้าคุณแม่ไม่มีสตางค์คุณแม่บอกไม่เอาคุณแม่มีแล้วงั้นคุณแม่เอาที่ดินผมเอาไหมผมมีที่ดินที่ใกล้แอร์พอร์ตดอนเมืองอ่ะหกไร่ให้ยกให้คุณแม่เลย <laughs> คุณแม่คงไม่เอา มีข้อมูลที่เป็นหลักฐานสิ ไม่อย่างนั้นเขาจะทำเพื่ออะไรเขาก็ตั้งใจทำให้คือเขารู้รู้อยู่เต็มอกอะว่ามันต้องเอาข้อมูลตรงนี้ล่ะ ไปไปขึ้นในศาลน่ะตอบแต่ว่าน้องน้องโมไม่ได้ตายในน้ำแล้วกันไม่ได้เสียชีวิตในน้ำ เสียชีวิตบนบก
แม่เห็นหลักฐาน
เห็นเหตุ
นี้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะเห็นว่าเสียชีวิตบนบกน้องโมเนี่ยถ่ายแม้กระทั่ง ถนนที่เขาเดินเป็นหินเป็นกรวดหรือเป็นทราย ถ่ายเครื่องเรือ ถ่ายทุกอย่างที่ที่เธอมีโอกาสที่จะกดกล้องถ่ายรูปได้อะรอบตัวเลย เพื่อเป็นหลักฐานสมมติน่าเธอน่าจะคิดแล้วว่าเธอไม่รอดแน่
ปอคุณเบิร์ตมีติดต่อมาหาแม่บ้างไหมคะ
มีเมื่อวันซืนนะคะเขาโทรมาถามทุกสุขเฉยๆไม่ได้ไม่ได้อะไรไม่มีเรื่องอื่น
ค่ะ
เรื่องคดีเนี่ยเราไม่คุยกันเลยนะปอเขาก็ยังน่ารักพูดเพราะเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรผิดแปลกนะแต่ แซนก็ดีนะ แซนก็น่ารักนะไม่น่าเชื่อแซนเป็นคนพูดเพราะ โทรมาขออนุญาตคุณแม่มางานน้องน้องโมนะคะแต่เธอก็ไม่ได้มา
โดยในวันจันทร์นี้คุณแม่ภนิดาจะนำหลักฐานชุดหนึ่งไปให้คณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพเพื่อตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ที่นิติวิทยาศาสตร์ต่อไปค่ะ
เรื่องคดีความเราก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปนะคะ ส่วนเรื่องที่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเมื่อวานนี้ถึงไม่เห็นหน้าแฟนหนุ่มอย่างเบิร์ดเทคนิคนะคะ จริงๆแล้วเบิร์ดเนี่ยเขามีการนำเอาช่อดอกไม้สีชมพูนะคะ ไปวางไว้ให้กับแตงโมก่อนหน้านี้แล้วเมื่อประมาณวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ เพราะเมื่อวานนี้เบิร์ดเขาติดภารกิจนะคะ จึงไม่สามารถไปร่วมพิธีเก็บอัฐิของแตงโมได้ค่ะ แล้วเบิร์ดเขาก็มีความประสงค์นะว่าจะเก็บอัฐิบางส่วนนะคะของแตงโมไว้ที่บ้านค่ะ ทางครอบครัวก็ได้แบ่งใส่ตลับอัฐิแยกไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าระหว่างความรักของเบิร์ดแล้วก็แตงโมเป็นความรักที่บริสุทธิ์แล้วก็สวยงามมากๆจริงๆค่ะ ส่วนตอนนี้เราไปต่อกันที่เกรทวรินธรค่ะ ไม่รู้โสดจริงป่ะคุณผู้ชม เพราะว่ามีข่าวกับสาวๆตลอดเลยอะ
ยกให้เป็นคนเนื้อหอม สองพันยี่สิบสอง เลยค่ะ ก็หนุ่มโสดอย่างเกรทวรินธรนะเซ มีสาวๆต่อคิวหวังอยากจะมาคว้าหัวใจกันเพียบ หนึ่งในนั้นก็คุณแม่น้องบองแจ๊คกี้ชาคลีนนี่ล่ะ ล่าสุดก็ขอมาเหนืออัดคลิปเต้นยั่วข้างๆ ขิงสาวคนอื่นกันไปเลย
แจ็คกี้ก็ถามว่าพี่เกรทรีบกลับบ้านหรือเปล่า บอกว่าก็ได้อยู่แจ็คกี้จะให้ทำอะไร ถ่าย TikTok กับหนูหน่อย บอกว่าได้ได้สบาย แต่อย่าให้พี่ทำอะไรยากๆนะ พี่เฉยๆก็พอ เออก็โอเค แล้วก็มาในลักษณะแบบนั้น พี่ไปดูยิ้มของผมทุกยิ้มเหมือนกันหมดนะ ไม่งั้นผมก็มีใจให้ทุกๆคนเลยได้ยังไงก็น้อง
ไม่ใจอ่อนเลยเหรอพี่เกรท
พวกคุณนี่ชงกันเข้มจริงๆเลยนะทุกๆเจ้าเลย
ส่วนข่าวลือที่ว่าหนุ่มเกรทเขาซุ่มปลูกต้นรักกับนางเอกสาวเก้าสุภัสรา ถึงขั้นไปเที่ยวออกทริปด้วยกันน่ะ เจ้าตัวก็ยืนยันว่าถูกจับโยงกันไปเอง โดยไม่มีมูลความจริงเลยล่ะค่ะ
ไอ้ข่าวเรือนั้น มีคนเชื่อนะ เอาจริงๆคือถ้าสมมติใครได้ดูอยู่ก็บอกว่าตอนนั้นน่ะก้าวอยู่อเมริกา ผมอ่ะอยู่แถวลาดพร้าว คือไม่ได้เจอกันแล้วก็ไม่ได้ไปด้วยกัน แต่เผอิญว่าคิดว่าช่วงนั้นละครกลับมารีรัน แล้วก็เหมือนกับก้าวก็เหมือนเพิ่งโสดด้วย คนก็เลยอาจจะโยงโสดครับ แล้วก็ทุกๆคนเป็นพี่น้องหมด
หนุ่มเกรทยังย้ำด้วยว่าผมยังโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีใครมาวินหรือว่าเล็งใครไว้เป็นพิเศษ แต่ถ้าหากเจอก็พร้อมจะเปิดตัว เพราะมี plan อยากสร้างครอบครัวแล้วอะค่ะ
ยืนยันชัดนะว่ายังโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะต่อเนื่องกันเลยกับความรักของคนบันเทิงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา มีทั้งคู่ที่เลิกกัน คู่ที่รักกัน แล้วก็คู่ที่หวานหวานน้ำตาลเรียกพี่อย่างบอยปกรณ์กับนุ้งเฟย์ค่ะ
หวานไม่พักรักไม่เคยลดต้องยกให้หนุ่มบอยปกรณ์นาทีนี้สุดจะคลั่งรักสาวเฟย์พรปวีหนักมาก ล่าสุดอวดความหวานมอบช่อดอกไม้ที่ทำจากตัวต่อให้แทนใจ ไม่มีโอกาสพิเศษแต่ให้เพราะอยากให้ก็เท่านั้นเอง
ตอนแรกที่ ให้เขาเขาก็งงๆครับเขางงว่าให้เขาจริงๆหรออะไรประมาณเนี้ยเขานึก เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าตอนที่ให้ผมก็ไม่ได้ให้ด้วย moment อะไรที่เป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ ให้แค่ว่าพอไปไปทานข้าวด้วยกันแล้วก็ จังหวะที่มาส่งเขาอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเออแป๊บนึงแล้วผมก็เดินลงไปหยิบจากหลังรถขึ้นมาให้เขาอะไรอย่างเงี้ยบอกผมบอกเขาว่าถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน ผมบอกเขาแค่นี้ว่าถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนเขาคิดว่าผมแบบ จะให้เขาถ่ายรูปเอามามาถ่ายรูปเฉยๆอะไม่ได้คิดว่าให้เขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออตอนแวบแรกอะนะ จนผมบอกว่าให้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามย้ำอยู่หลายครั้งว่าให้จริงๆหรอให้จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยผมบอกว่าให้จริงๆเมื่อกี้แกล้ง
อีกไม่ถึงหนึ่งเดือนก็จะมีเรื่องราวดีๆของหมีแพน เพราะดรแพนเค้กเขมนิจจะเข้าประตูวิวาห์กับแฟนหนุ่ม รองผู้กำกับหมีพันตำรวจโทดรศักดิ์สุนทร สาวแพนบอกกำลังอยู่ในช่วงเตรียมงานที่ยืนยันว่าเป็นแบบเรียบง่าย แต่ที่จัดเต็มก็ชุดแต่งงานนี้แหละ จัดงานสองวันเปลี่ยนสิบชุดเลยจ้า
เนี่ยจัดเต็มมากเพราะว่าพี่ๆดีไซเนอร์ที่รักกันเนี่ยค่ะทุกคนก็แบบเต็มที่มากคือต้องบอกว่างานนี้เป็นงานที่แบบรวมคนรักกันจริงๆเพราะทุกคนบอกว่า พี่ตั้งใจทำให้ด้วยใจแล้วทุกคนมี story กับแต่ละชุดที่แบบน่ารักมากค่ะฟังแล้วจนแบบโอ้โหน้ำตาจะไหลเพราะว่า เขาคิดช่วยคิดให้เราแล้วก็พอออกมามันคือมันคือดีไซน์ของแต่ละแบรนด์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะเขินแบบเนี้ยพี่หมีว่าคุณสามีอะไร
เออ เสียงหัวเราะเนี่ยแหละ <laughs> ก็คงแบบว่าเออคงมีอะไรเล็กน้อยเหมือนกันเนาะมันก็คงแบบ เออเพราะว่าในสิบเอ็ดปีมันก็เป็นแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะณณวันนี้พอมันมีการเปลี่ยนแปลงมันก็เป็นอีกรูปแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ เดี๋ยววันนั้นถามอีกทีนะว่าเป็นยังไง <laughs>
ยอมรับว่าสภาพจิตใจดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ แพรวานิชาพัฒน์หลังเลิกกับแฟนหนุ่มรุ่นพี่น้องธนามาได้สองเดือน ก็มีเพื่อนและงานช่วยทำให้ไม่เหงา พร้อมยอมรับยังไม่มีโอกาสได้คุยกับหน่อง เพราะมองว่าไม่ใช่เวลาในการทักไปหาหน่องในตอนนี้ค่ะ
สภาพจิตใจค่ะ ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ เพราะว่าเหมือนเราผ่านช่วงเสียใจมา ดีขึ้นกว่าวันสัมภาษณ์วันนั้นเยอะเยอะแล้ว เขาเพิ่งออกมาสัมภาษณ์แล้วหนูดูจาก reaction เขาหนูรู้สึกว่าเขายัง recover ได้แบบ เขายังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างเหมือน ถ้าเทียบกับหนูรู้สึกว่าช่วงแบบ ช่วงที่หนูกำลังจะขึ้นมาได้กว่าจะขึ้นมาได้เลยค่ะ ถ้าทักไปตอนนี้ก็อาจจะล้มใหม่ได้ ถ้าจะเรียกว่าเข้ามาดามใจหนูว่า พักก่อนค่ะแม่ เพราะว่าดามใจตัวเองได้แล้ว เพราะว่าเพื่อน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 ๆดามใจเยอะมาก
เช่นเดียวกับสาวมุกวรนิษฐ์ที่ย้ำชัดว่าพร้อม move on ให้กับรักเก่าที่ต้องจบลงกับแม็กซ์ณัฐพลหลังคบมาได้หนึ่งปี แม้พร้อมจะเดินต่อไปข้างหน้า แต่ก็ยอมรับว่าสภาพจิตใจยังไม่แข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
คือด้วยความที่เรารู้ว่าในฐานะเพื่อนแบบ เราอาจจะไม่ได้อยู่ในฐานะ บางสถานะ แต่ว่าในฐานะเพื่อนอะเราเห็นมาตลอดว่าเขาแบบเป็นคนที่น่ารักแล้วก็แคร์เพื่อนมาก เพราะฉะนั้น หนูรู้สึกว่าหนูในฐานอยู่ในฐานะนี้กับเขาก็น่าจะดีอะค่ะ
ส่วนข่าวนี้นะคะ ขยับเข้ามาใกล้ๆค่ะกับเด็ดดวงออนทีวีค่ะ จะพาไปดูว่า สี่ ราศีไหนที่จะเคลียร์หนี้สินได้หมด หมอดูท็อปซีเครตจะมาบอกค่ะ
นายเอ็นเด็ดดวงออนทีวีกับหมอท็อปซีเครตครับ ช่วงนี้สี่ราศีที่มีเกณฑ์ที่จะปลดหนี้ปลดสินเคลียร์ทรัพย์สินให้เป็นไทยนะครับกับภาระหนี้สินที่คุณแบกรับอยู่ให้ดีขึ้น ราศีแรกนะครับ เด่นมากในเรื่องของการเงินคือชาวราศีกุม ทั้งดาวการเงินดาวเจ้าเรือนการเงินเดินสว่างไสวในช่วงนี้ราศีกุมมีโอกาสปลดหนี้ปลดสินได้ แต่ขอให้กั้นใจนะครับ เพราะช่วงนี้อยากมีอยากได้อยากซื้ออยากเอฟของแน่นไปหมดอีกหนึ่งราศีคือชาวราศีธนูครับ ธนูนี่ต้องเรียกว่าปลดหนี้สินก้อนใหญ่เลยทีเดียวทั้งเรื่องบ้านเรื่องรถนะครับ ผ่อนคลายชำระหนี้สินจนรู้สึกว่าโล่งจากอัตราดอกเบี้ยที่กำลังเบ่งบานในช่วงนี้ให้ทุเลาเบาบางลงได้เยอะมาก เพราะธนูเนี่ยหนักมานานจนมีความรู้สึกว่าการใช้หนี้หมดหนี้เป็นลาภอันประเสริฐมากกว่าอีกราศีหนึ่งคือชาวราศีมีน มีนเนี่ยนะเดือนที่ผ่านมาต้องเรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง อยู่ๆเงินก้อนเงินตกเบิกลอยเข้ามาเป็นก้อนทำให้ชาวราศีมีนต้องแบ่งชำระเงินไปเคลียร์บัตรเครดิตเคลียร์หนี้สินที่หยิบยืมมาให้สภาพคล่องกลับมาดีเหมือนเดิม อีกหนึ่งราศีคือชาวราศีกรกฎ กรกฎเนี่ยต้องบอกว่าทุกข์มานานหนักมานานคราวนี้ขอเคลียร์หนี้สินให้ตัวเองโล่งๆเบาสบายกันบ้าง เพราะเขาบอกว่าบทเรียนที่ผ่านมาทำให้ชาวราศีกรกฎนั้นช้ำใจ ถึงคราวที่จะต้องเคลียร์หนี้เคลียร์สินให้เพื่อความสบายใจในช่วงนี้ครับทริคเสริมดวงในช่วงนี้นะครับ ยิ่งอยากให้เงินมันดีขึ้นชำระหนี้สินเคลียร์หนี้สินให้ดีขึ้นในทุกราศีช่วงนี้พลังของท้าวเวสสุวรรณกุหลาบสีแดงนะครับหอบหิ้วไปเลย ถวายตรงหน้าตั้งจิตอธิษฐานถวายบุญกุศลที่คุณสร้างมาขอพรท่าน ขอเงินท่าน ขอเงินที่เคยสร้างในพุทธศาสนาที่เคยทำมามาในอดีตชาติปัจจุบันชาติขอมาทั้งหมด มาใช้ชำระหนี้สินมาใช้สร้างบุญกุศลต่อท้าวเวสสุวรรณจะอำนวยอวยพรให้คุณมีทรัพย์มีเงินต่อเนื่องไม่ขาดสายครับ
เฮฮาหน้ากองวันนี้นะคะฝนจะพาไปดูความน่ารักของคู่พระนางคิมม่อนฟ้าใสจากซีรีส์เจ้าหญิงหลงยุคกันค่ะ ฮะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย นั่น ฮะ นั่นเรือจักรกล เราอยู่ในยุคไหนเนี่ย กลับบ้าน เดี๋ยวต้องหาทางกลับบ้านก่อนค่ะ ที่นี่ที่ไหนคะเนี่ย ฮะ แล้วคุณเป็นใคร แล้วฉันอยู่ที่ไหน ฮะ
ที่นี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ นี่เราอยู่กันที่วัดอรุณครับ
แล้ว
แต่งตัวแบบนี้อย่าบอกนะครับว่า
หลงยุคก็สิ หลงยุคก็สิ
เจ้าหญิงหรือเปล่าครับ
ฉันอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าหญิง แต่เป็นชาวบ้านหนึ่งวันนี้ตามหาเจ้าหญิง
ชาวบ้านหนึ่ง
เห็นว่าหลงยุคมา
อ่า ใช่
เห็นบ้างไหมคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมเองก็ได้พบกับเจ้าหญิงที่หลงยุคมาเหมือนกันครับ
อ๋อ
ใช่
เริ่มมีเบาะแสแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคิมมอนค่ะ สวัสดีค่ะคิมมอน
อันนี้กลับมาปัจจุบันแล้วใช่ไหมครับ
อ่ะกลับมาค่ะ <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมด้วย
เล่นละครอ่อนเล่นละครอ่อน
<laughs> ใช่ดีเป็นไงบ้างที่ฉันอิมพอไว้เป็นไงบ้าง
โอ้ดีมากเลยครับเล่นดีมากเลยกระโดดหมุนตัวจังหวะเมื่อกี้นี่คือ
เอ่อ
full turn มากเลยนะ
ถือได้ว่าเป็นละครเรื่องแรกนะคะ หลังจากที่แบบมาเป็นพระเอกเต็มตัวด้วย
ก็เป็นพระเอกเป็นมาแล้วแหละครับแต่ว่าเป็นพระเอกที่
อ่า
ยังไม่มีนางเอกสาวสวยถือว่าเป็นอีกหนึ่งบททดสอบเลยแล้วก็ด้วยความที่พอมันเป็นละครที่มันเป็นมีทั้งพีเรียดด้วยแล้วมันก็มีทั้ง
อืม
บุคลิกที่มันโตขึ้นเนี่ยมันทำให้เรายิ่งต้องทำการบ้าน
ต้องแบบใส่ชุดไทยแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับมันชุดนักรบเลยทาตัวดำด้วยนะ
จริงป่ะ
เขียนหนวดด้วย
อุ้ยไหนๆก็ชาวบ้านหนึ่งมาตามหาเจ้าหญิงแล้ว
ใช่ครับ อ่า
ได้เบาะแสเจ้าหญิงมาให้คิมมอนไปหาเจ้าหญิงได้ไหมคะ
ได้ครับ ผมเรียกสวดมนต์ดีกว่า
เออ
สวดมนต์เรียกองค์หญิงกันนิกาเกสรแห่งเมืองมรกต
ได้เลย อ่ะ
องค์หญิงพะยะค่ะขออัญเชิญพะยะค่ะ
สวัสดีค่ะฟ้าใส วันนี้มาในลุคปัจจุบันอ่าแต่ว่าในเรื่องเราก็ต้องแบบมีแต่งชุดไทยด้วย
ใช่ เพราะว่าเราเป็นเจ้าหญิงจากเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อนนี้ค่ะ แล้วก็จะบอกว่าปกติเป็นคนที่ชอบดูอะไรแบบ ข้ามภพดูอยู่แล้ว ก็เลยแบบรู้สึกดีใจค่ะที่ที่ได้มีโอกาสมาเล่นในครั้งนี้ แล้วก็เล่นกับนักแสดงหลายคนด้วยก็คือพี่คิมมอน อื้อหือพี่ซูซี่มีแบบหลายคน
ค่ะ
เยอะพี่
มากเป็นคนที่ชอบวัดอรุณอยู่แล้ว แล้วก็จริงๆ ตอนที่เป็นช่วงปีใหม่ก็มาไหว้เก้าวัด แล้วหนึ่งในวัดก็คือวัดนี้ด้วยค่ะ
เมื่อกี้ก็ตอนที่เขาฉากที่ต้องไหว้จริงๆผมก็อธิษฐานจริงๆเลยบอกว่าเอ้ยขอให้ละครเรื่องนี้มันประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆนะครับผมก็อยากอยากให้แบบว่าทุกคนชื่นชอบกันเนาะเพราะว่าเป็นความใหม่ของเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
เบื้องหลังยังสนุกขนาดนี้นะคะ ต้องติดตามชมกันค่ะกับซีรีส์เจ้าหญิงหลงยุคนะคะ ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ วันนี้ชาวบ้านหนึ่งอย่างเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศสนุกๆภายในกองถ่ายนะมาฝากคุณผู้ชมกัน แต่วันนี้ห้ามพลาดนะคะ ตอนอวสานแล้วกับซีรีส์เจ้าหญิงหลงยุคค่ะ เจอกันได้หลังเคารพธงชาติทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ นะคะ แล้ววันนี้เราก็จะลากันด้วยบางช่วงบางตอนจากซีรีส์เจ้าหญิงหลงยุคให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อนด้วยนะคะ วันนี้ฝนลาคุณผู้ชมไปก่อน พรุ่งนี้พบกันใหม่ สิบเอ็ดโมงมาอัปเดตข่าวกัน สวัสดีค่ะ
แบบนี้พ่อหมอก็